สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้สิพา มาเก็บบักทั่วที่ปลูกไว้เนาะค่ะมาเบิ่งผลผลิตค่ะดีใจค่ะที่ว่า กลับมาบ้านได้ปลูกทั่วกินเนาะพี่น้องเนาะ กินบักทั่วก่อนสิกลับสวีเดนพี่น้องแบบว่ากิน แบบ ชีวิตง่ายๆเนาะพี่น้องปลูกแล้วก็ต้องกินกินแล้วก็ต้อง กลับพอคนหลายบ้านเนาะพี่น้องมาเบิ่งกันค่ะว่าพามาเก็บบักทั่วกันจังไดค่ะมาเบิ่งต้นบักทั่วกันค่ะ นี่ค่ะพายางเบิ่งกันกันก่อนเนาะค่ะ บักทั่วที่เพิ่นแก่นี่ก็เพราะว่าให้เพิ่นแก่นี่สิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ สิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ไปปลูกสวีเดนเนาะค่ะ นี่งามค่ะพี่น้องยาวค่ะพี่น้องเบิ่งแม่เบิ่งซอยข่อยแน่มื้อนี้สิเก็บไปตำค่ะ นี่ค่ะ ปูนเบิ่ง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 เพิ่นติดขี้ดินอยู่พี่น้องโอ้ยงามงามค่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมา เพิ่นก็ขึ้นเรื่อยๆเนาะพี่น้องกระดกเติบอยู่เด้ นี่ ดกเติบอยู่ค่ะมาเบิ่งทางพี่ค่ะ โอ้ยทางพี่ก็ยาวค่ะพี่น้องเอ้ยพูดน่ะ ยาวค่ะ พี่พี่น้องงามงามโอ้ยงามค่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องพี่น้องงามค่ะนี่แหละบักทั่วปลูกเองค่ะ บักทั่วปลูกเอง นี่ค่ะพามาเก็บบักทั่วกันค่ะ นี่ โอ้ยเขี้ยเพิ่นกระติดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะอันนี้เพิ่นก็แก่แล้วเนาะ เพิ่นแก่แล้วค่ะหาเอาอ่อนๆ กับบ่อ่อนปานใดกับพ่อต่ำเนาะพี่น้องเนาะก็เก็บไปทุกมือทุกมือเนาะพี่น้อง นี่ค่ะเบิ่ง เบิ่งกลุ่มนี่ กลุ่มนี่กำลังพ่อต่ำพี่น้อง นี่ กลุ่มนี่เพิ่นกับพ่อต่ำหมดสุนวยแล้วก็เด็ดเพิ่นออกมาต่ำเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเพียขึ้นพี่น้อง หูดออกก่อนเพราะว่าบ่ได้ฉีดยาด้วยค่ะ บ่ได้ฉีดยาปลูกตามยถากรรมเนาะค่ะ เก็บไปมือละตำสองตำค่ะ มาพาพี่น้องเก็บบักทั่ว มื้อนี้ หมู่เพิ่นแก่ก็เอาเพิ่นไว้ถ้าเอาพันเนาะพี่น้องจังสิ จังสิก็เอาเพิ่นไว้เอาพันจังสิหาหน่วยเนาะก็บ่เอาไว้หลายดอกพี่น้อง ก็เก็บกินไปนำ นี่ค่ะเบิ่งอวบๆอันๆค่ะ นี่ นี่กับเพิ่นกับบ่ทันได้แก่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าการ นี่ค่ะเก็บเก็บพ่อได้ตำ นี่กับ อยู่ผู้เดียวค่ะกินผู้เดียวกับ นี่ค่ะอุ้ยงามค่ะพี่น้องเอ้ย งามค่ะ นี่แหละค่ะก็มาเก็บกันค่ะ นี่ เก็บบักทั่วไปตำเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้มื้อละตำสองตำอยู่ นี่ค่ะมื้อนี้ก็ได้ ก็ได้บักทั่วเนาะบักทั่วปลูกเองพี่น้อง ได้กำหนึ่งพอดี ได้กำหนึ่งพอดีปลอดสารพี่น้องแซ่บแซ่บเลยค่ะ ปลอดสารค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวสิเอาไป เอาไปไว้ถ้าตำเนาะพี่น้อง อืมกินได้ปลอดสารนี่ หดน้ำ ก็ใส่ ก็ใส่ปุ๋ยขี้งัวเนาะพี่น้องเพิ่นก็งามครับ นี่ได้เก็บบักทั่ว เก็บบักทั่วกำแรก กับปลูกได้ ปลูกเดือนพฤศจิกาเนาะพี่น้องเนาะกะ เดือนพฤศจิกาเดือนธันวาเดือนธันวาเดือนธันวา ออกจากไอ ประมาณเดือนพฤศจิกาวันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองล่ะพี่น้อง ออกจากกักโตมาแล้วก็หาบักทั่วมา เพาะมาปลูกเลยพี่น้อง เพิ่นก็ได้กินนี่ล่ะกำหนึ่งพอดี กำแรก หน่วยแรกแล้วพี่น้องบ่กล้ากินอยากให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะบักทั่วกำแรก <laughs> ดีใจค่ะที่ได้ปลูกบักทั่วกินเอง ได้ปลูกบักทั่วกินเองสวนน้อยน้อยของมาดามแหม่มสวีเดนเนาะพี่น้องเนาะ มาอยู่เมืองไทยก็มีความสุขอีหลีพี่น้องบ่มีหม่องใด ที่บ่มีความสุขคือเมืองไทยคือบ้านเจ้าของเนาะพี่น้องไปอยู่เมืองนอกก็จริงอยู่ถือว่าไปทำมาหากินเนาะไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ มาอยู่นี่ก็ แบบว่ามีความสุขที่ เฮ็ดกินเองเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เมืองนอกคนก็ หาซื้อยากหากินยากบักทั่ว เป็นพันบุเด้พี่น้องซ้ำนี่ อยู่บ้านเฮากำละห้าบาท <laughs> แต่ว่าหมู่เพิ่นก็ว่า อ้าว อยู่ผู้เดียวสิไปปลูกกินเฮ็ดหยังว่าซั่นว่าก็บ่ได้ปลูกหลายดอกค่ะปลูกน้อยๆปลูกพอได้กิน แต่ว่า แต่ซ่าสิซื้อกินก็ห้าบาทค่ะแต่ว่าจักเพิ่นสิใส่ อันสารใส่หยังเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากเขาเก็บบักทั่วแล้ว พี่น้องเอ้ยบักพริกก็มีเด้ปลูกบักพริกไปฟังพุ่นพี่น้องปลูกบักนาวไว้ฟังพุ่นมีตัวอย่างบักเขียเขี้ยก็มีพี่น้องขาดหยังติค่ะปลาแดกก็มีค่ะปลาแดกก็เฮ็ดเอง มีแนวใดที่บ่เฮ็ดเองเนาะปลูกกระเทียมกระเทียมก็บ่ได้เฮ็ดเองค่ะก็ว่าก็ปลูกอยู่แต่ว่าก็บ่ทันได้พอกินเนาะพี่น้อง ทุกอย่างที่ ที่อยู่ในครัวเรือนที่ว่า เจ้าของมักแนวใดก็ปลูกแนวนั้นแนวบ่มักสิบ่ปลูกค่ะ ถ้ากินบ่หมดก็แบ่งปันพี่น้องพี่น้อง ก็บ่บ่พอได้ขายดอกปลูกอย่างละนิดละหน่อยเนาะมื้อรุ่นก็สิพามาเบิ่งกัน ปลูกบักแตงแต่ว่าก็บ่ก็งามอยู่มีทุกขอพี่น้องแต่ว่าบ่ใส่ปุ๋ยนะคะ โอ้แต่ว่าใส่ปุ๋ยอยู่ปุ๋ยคอกแต่ว่าบ่ได้ใส่จุลินทรีย์ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เฮ็ดเองบ่ได้ใส่บ่ได้ฉีดยาบ่ได้ บ่ได้แบบว่า ของมีพิษอยู่ในนี่สิบ่เฮ็ดค่ะต้นเงาะต้นทุเรียนต้นมังคุดก็บ่ได้ฉีดยา เป็นลูกก็กินบ่เป็นก็บ่กินเพราะว่าปลอดสารเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดปลอดสารเฮ็ดแบบชีวิตอีสานบ้านเฮาเนาะ แบบว่ามาเห็นตะกี้น่ะขุดปูขุดหอยเนาะพี่น้องเดี๋ยวนี้ปูหอยกระดับพี่น้องหาก็บ่พอ ก็เลย เฮ็ดลองเฮ็ดกินเองมันก็บ่ได้ลำบากนักหนาอิหยังเนาะพี่น้องก็อยู่ได้เนาะ แต่ว่าโอ้ยอยากกลับมาอยู่บ้านเฮาค่ะแต่ว่าลูกผัวก็อยู่ทางพุ่นเนาะพี่น้องจักสิเฮ็ดแนวใด ก็ อยู่แบบนี้ก็มีความสุขอยู่พี่น้องแต่ว่า เฮาบ่ต้องคิดหยังหลายเฮาไปเฮาก็บ่ต้องคิดเฮามาเฮาก็บ่ต้องคิดดอกพี่น้องมาก็เริ่มต้นใหม่ ไปก็เริ่มต้นใหม่คือเก่าล่ะพี่น้องอยู่เมืองนอกเนาะ ผู้ใดบ่เคย บ่เคยไปก็สิอยากไปเนาะพี่น้องเมืองนอกเมืองนอก ไอ เอ๊ะอิหยังอยู่เทิงหลังคา เมืองนอกก็ ไอเขาเจ้าเอิ้นอิหยังบ้านเฮาเอิ้นอิหยังเนาะค่าครองชีพแพงเนาะพี่น้องถ้ามีงาน มีเงิน แต่ว่าร้านค้าเพิ่นบ่ได้ส่งบักทั่วบ่ได้ส่งหยังไปกะหาซื้อยากเด้อพี่น้องหากินยากมีเงินก็หากินยากอยู่บ้านเฮามีเงิน ดิ้นรนหาเงินมาซื้อ ของก็ถูกอยู่แต่ว่า ค่าแรงเฮาก็ถูกพี่น้องมันก็เลยเป็นแพงแบบ จั่งใดล่ะอยู่เมืองนอกเพิ่นหาเงินได้ หางานก็ยากอยู่เด้อพี่น้องถ้ามีงานแล้วมีเงินแล้ว หากินก็ยากคือกันพี่น้องเพราะว่า อาหารหรือผักบ้านเฮาก็ แบบว่าหาซื้อกินยากพี่น้องถ้าส่งเขาบ่ได้ก็คือบ่ได้กินคือช่วงนี้โควิดส่งเขาบ่ได้ก็บ่ได้กินพี่น้อง แต่ว่าอยู่พุ่นก็หากินง่ายอีกอย่างหนึ่งเห็ดก็มีกิน หากินง่ายปูปลาบ่อึดบ่อยากพี่น้องแต่ว่ามันก็อยากผักบ้านเฮาเนาะผักมันก็หากินยากมันมีแต่หิมะมันปลูกยาก แต่ว่าหนาฮ้อนก็พอได้ปลูกกินอยู่ผู้เพิ่นมีหัวมีสวนผู้บ่มีก็หากินยากค่ะ โอ้ยก็เว้าดูแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ ขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ